ฟังคลิปย้อนหลังกับรายการก๊อกก๊อกก๊อก ขอขอบคุณผู้สนับสนุนรายการคอลลาเจนเปปไทด์บำรุงกระดูกและผิวพรรณให้ดียิ่งขึ้นนำเข้าจากญี่ปุ่น 100% จากปลา สุสานโสเภณีเรื่องราวเป็นยังไงพร้อมแล้วลุยเลยครับ
ก็คือว่าจริงๆอ่ะเชื่อมาว่า สุสานโสเภณีอ่ะคือดังนะแต่หนูอ่ะไม่เคยเอาเรื่องเนี้ยไปเล่ารายการไหนเลยจริงๆจริงเพราะว่าหนูมองว่า
ครับ เอาเหรอ
ไม่มีแต่คนไปกันอ่ะถ้าเราไปเล่าอ่ะเขาจะหาว่าแบบซ้ำกับคนนู้นคนนี้อย่างเงี้ยหนูก็เลยไม่เล่าซึ่งหนูอะเคยไปตอนหลังจากหนูกลับจากอเมริกาตอนนั้นอายุประมาณช่วงที่ถูกหวยอ่ะนั่นแหละ 25ที่ว่าเป็นเจ้าเพศและถูกรางวัลที่สองอ่ะ
อืม เออ5ใบป่ะ
คืออย่าง ใช่ใช่เออ10
อืม
ใบได้ 2 ล้าน
เออ 10 ใบเออ 10ใบ
คือเรื่องของเรื่องอะพี่เป้คือในยุคนั้นอะตอนนั้นน่ะมันกำลังดังใหม่ๆอยู่ที่ท่าล้อซอยเก้าท่าล้อซอยเก้า
ครับ ครับ
มันเริ่มที่จะเริ่มดัง แต่ก็ยังไม่ถึงขนาดดังมากมันจะมาดังช่วงหนูอายุสัก30กว่าๆแต่ก็คือมันจะมีกลุ่มกลุ่มหนึ่งอะที่เขารู้ว่าเออตรงนี้คือสุสานนะคือชาวบ้านแถวนั้น
ครับ
คราวนี้ความที่หนูกลับมาจากอเมริกาแล้วมันมีเพื่อนฝรั่งอะตามมาเที่ยวไทยด้วยสองคน
อืม
คราวเนี้ยเพื่อนคนหนึ่งอะ ที่รู้จักกับเรามันเป็นคนที่อยู่ที่ท่ามะกา มันก็มาเล่าให้ฟังว่า เนี่ยมันมีอยู่ที่หนึ่งนะเว้ยมันเป็นซ่องล้าง
อืม
เนี่ยผีดุมากเลย อยู่อยากไปไหมคือมันคุยกับเพื่อนฝรั่งสองคนเนี่ยที่ตามมา
ครับ
ไอ้ฝรั่งสองคนเนี้ยมันเกิดความอยากไปแต่เราก็บอกว่าเฮ้ยมันจะดีเหรอคือมึงก็รู้ว่ากูเป็นคนกลัวผีเจอผีง่าย
อืม เออ
เห็นง่าย เออมึงอะไปแล้วพลอยเผื่อได้ช่วยอะไรเขาอะไรแบบนี้นะ
ครับ
คือณสมัยนั้นอะ ยังหนูไม่แน่ใจพี่เป้ว่าพวกรายการท้าผีต่างๆเริ่มไปหรือยังตอนหนูอายุ25ก็ย้อนกลับไปกี่ปีแล้วอะ 40 40ประมาณ20 ปีอะย้อนกลับไปอะ
โอ้มีนะทุกวันนี้ยังมีคนไป
ใช่ใช่แต่ย้อนกลับไป20
เออ
กว่าปีที่แล้วหนูไม่มั่นใจว่ามีรายการไหนเขาไปหรือยังไง
ครับ
แต่คือที่หนูไปเพราะว่าเพื่อนนะมันอยู่ตรงท่าปากามันก็เลยชวนไป
อืม
ก็ชวนฝรั่งสองคนเนี่ยไปก็โอเคก็มานอนบ้านเพื่อนกัน
ครับ
ก็นั่งนั่งรถตู้อ่ะ มันจะมีรถตู้บริการใช่ไหม
อืม
100 กว่าบาทมั้งนั่งมาจากสายใต้มาลงบ้านเพื่อนกันแล้วก็ อาบน้ำอาบท่าพักผ่อน คราวนี้เรามา survey สองรอบ วันรุ่งขึ้นเราไปรอบกลางวันก่อน เราไปดูว่าเฮ้ยจะเข้าไปได้ไหมจะอะไรได้ไหม
อืม
ณตอนนั้นอะ ข้างหน้าเนี่ยพี่ หญ้าค่อนข้างขึ้นสูงแต่ก็พอที่จะแหวกไปได้มันเหมือนมีรอยคนเดินเข้าไปอ่ะพี่
ครับ อืม
เออเหมือนมีแล้วก็เห็นแบบคนเอาเครื่องเซ่นมาวางอ่ะพวกน้ำแดงนมข้าวลิปสติกอะไรแบบเนี้ย
ครับ
คิดว่าน่าจะมาขอหวยได้หรือเปล่าก็เลยแบบเออมาถวายกันมีแบบลิปสติกมีนมเด็กมีอาหารมีอะไรอย่างเงี้ยหนูก็มองนะ แล้วพอหนูมองหนูก็เดินเข้าไปตามเพื่อนมันก็จะเป็นทางเข้าใช่ไหมพี่
ครับ
คราวเนี้ย พอเดินเข้าไปตรงใกล้ๆประตูหนูได้ยินเสียงเด็กร้องแบบ ร้องลั่นไปหมดเลยเหมือนเด็กทารกอ่ะ
เออๆ
แล้วก็ได้ยินแบบเสียงเล็กๆพูดว่าหิวหิวอย่างเงี้ย หนูก็เลยแบบเฮ้ยกูได้ยินเพื่อนบอกกับเพื่อนเฮ้ยกูได้ยินว่ะ
อืม
เพื่อนมันก็จุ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 นะ
ครับ
คราวเนี้ยไอ้ฝรั่งสองคนน่ะมันมองหน้ากัน แล้วก็พูดประมาณว่า ฉันเห็นเด็กอะ วิ่งเต็มไปหมดเลยเหมือนเล่นกันอะอยู่ข้างใน
อืม
แล้วคือยังไงมันก็รู้แล้วว่าเด็กที่มันเห็นกลางวันอะมันไม่ใช่คนแน่พี่เป้
อืมครับ
ก็เลยเดินออกมาบอกเอาอย่างนี้ เดี๋ยวเราออกไปซื้อของกันไปตลาดก่อนแถวๆนี้แหละ ไปซื้อพวกกับข้าวพวกอะไรมาให้เขากินไหมคิดว่าเขาคงหิวอ่ะ
เออ
การตกลงกันก็ออกไปกลางวันอยู่เลยนะพี่นะ
ครับ
ก็มาแถวนั้นก็จะมีตลาดอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม คราวนี้ก็ ออกมาไปซื้อของไปซื้อกับข้าวไปอะไรอย่างเงี้ย มีนมมีเดี๋ยวก็นะหนูจำได้ว่ามีนมวัวแดงมีน้ำแดงมีกาแฟกระป๋องมีน้ำเปล่ามีกับข้าวข้าวมันไก่มีอะไรแบบเนี้ย
เออ โอ้โฮ เออ
ค่อนข้างเยอะอ่ะแล้วก็ซื้อธูปที่เซเว่น
ครับ
มาแพ็คหนึ่ง มาถึงก็จุดธูปหนึ่งดอกก่อน ก็เรียกว่าขอให้ดวงวิญญาณทุกดวงที่เนี่ยมากินนะกับข้าวนี่นะกินให้อิ่มนะ
เออ
เออถ้าแบบ <coughs> กินใครมาไม่ทันกินไม่ทันก็ขอให้มากินให้ทันนะหนูก็ปักใช่ปะ ระหว่างที่หนูปักบนอาหารหนูก็จะเรียกว่ามากินกันนะมากินกันนะหนูก็จะปักปักปักอย่างเงี้ยพี่เป้
ครับ
คราวนี้ก็เดินออกมา ก็กลางคืนเราก็กลับมากันใหม่คือเพื่อนอ่ะ มันอยากมาพิสูจน์กลางคืน โดยนัดกับเพื่อนๆมันอีกกลุ่มหนึ่งอีกประมาณ4 คนน่ะรวมกับแก๊งหนูอ่ะ ก็เป็นทั้งหมดอ่ะ8 คน
ครับ
คือผู้ชายอ่ะรวมฝรั่งด้วยอ่ะ4ผู้หญิงอีก4ก็คือทุกคนก็ใส่กางเกงขายาวใส่รองเท้าผ้าใบใส่เสื้อแขนยาวกันก็คือเราก็กันยุงกันพวกหญ้าที่ปัญจบาบาอะไรอย่างเงี้ยพี่เป้
อืม
ก็เริ่มเข้าไปสำรวจก็มีไฟฉายคนละกระบอกแล้วก็มีไฟบนหัวคล้ายๆไฟส่องกบอ่ะ
อืมครับ
เออก็ส่องไปเรื่อยๆพี่พอไปถึงด่านแรกอ่ะ มันเป็นตั่งเรียกโบราณที่มันเป็นที่นั่งอ่ะเป็นชั้นขั้นๆหนูเรียกว่าตั่งอ่ะเออ
อา อาๆ
คือพอสายตาเราเห็นปุ๊บแวบแรกเลยพี่หนูเห็นผู้หญิงนั่งกันเต็มไปหมดเลยอะ
เออ
แล้วคราวนี้หนึ่งในผู้หญิงที่เป็นเพื่อนของเพื่อนที่มาด้วยอะเขาก็น่าจะมีเซนส์เขาผงะหนูก็ผงะแล้วเราสองคนหันมามองหน้ากันแล้วก็พยักหน้ากันว่า เห็น
อืม
คือเป็นผู้หญิงอะคือมันไม่ใช่เห็นแบบเห็นนานอะลักษณะคือ เรามองแล้วมันวาบอะพี่
อืม
แวบน่ะคือนั่งให้เห็นแล้วก็หายอะ
ครับ
เรารู้แล้วว่าเนี่ยแรงแล้วคราวนี้แบบเริ่มขนคอตั้งกันละพี่ แล้วก็คือขนเริ่มลุกกันแล้วก็เดินไปเรื่อยๆใช่ไหมคะก็แบบได้ยินแบบเสียงแบบเหมือนคนร้องอะ
อืม
เบาๆให้ช่วยอะ เหมือนเสียงมันมาจากใต้ดินใต้พื้นอะ
เออ
ซึ่งแบบณตอนนั้นพวกเราได้ยินกันหมดเลยแม้กระทั่งเพื่อนฝรั่งก็ได้ยินแต่มันฟังไทยไม่ออกอะ
ครับ
มันพูดแค่ว่าได้ยินเสียงคนร้องแต่ฟังไม่ออกว่าแปลว่าอะไร คราวนี้ก็เดินกันไปเรื่อยๆแล้วมันจะเหมือนเป็นคล้ายๆตู้หรืออะไรใบใหญ่ๆซึ่งมองไม่ชัดน่ะ
อืม
ให้เรามุดกันเข้าไปอะพี่
ครับ
คือตอนหลังยังไม่รู้ว่าไอ้ตรงนี้ยังอยู่หรือเปล่านะ มันจะเหมือนคล้ายๆตู้ที่ใหญ่มากๆหรือเนี่ยเราเหมือนกับเรามุดกันเข้าไปอะ ก็ไปโผล่อีกที่หนึ่งอะ
อืม
พอโผล่เข้าไปทุกคนครบเนี่ยสิ่งที่พวกเราเห็นน่ะ คือมันเป็น เหมือนกองเสื้อผ้าผู้หญิงอะพี่กองเอาไว้
อ้อๆ
มีคราบเลือดมีอะไรอย่างเงี้ยคือสุสานเนี่ยค่อนข้างกว้าง
เออ โอ้ ครับ
ค่อนข้างกว้างมากเลยพี่
<clears throat>
ก็ค่อยๆเดินกันแล้วคือหญ้ามันก็รกใช่ไหม ก็แบบเราก็จะใช้ไม้ไผ่อะ เคาะเคาะเคาะตามพื้นอะเพื่อแบบไล่พวกสัตว์มีพิษแต่พวกงูอะไรมันได้ยินเสียงไม้อะมันก็จะไปใช่ปะ
อืมๆ ครับ
เคาะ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 กันนะพี่ คราวนี้บรรยากาศอะโหยมันก็คือแบบมันหนาวแล้วมันจะเยือกมากอะ
เออ
คราวนี้มันไปเจอบ่อบ่อหนึ่งข้างหลังอะ
อืม
พอไอ้บ่อเนี้ยหนูอ้วกออกมาเลยพี่หนูได้กลิ่นเหม็นเน่าเต็มไปหมดแล้วแบบ หนูได้ยินเสียงแบบเด็กทารกอะร้องแบบร้องกระจองงอแงแล้วไม่ใช่เด็กคนเดียวอะ
เออ ครับ
เหมือนแบบเด็กจำนวนมากมันร้องอะพี่ร้องกันลั่นไปหมดจ้าไปหมดเลยอะ ร้องแบบเซ็งแซ่เลยอะ แล้วคือทุกคนได้ยินเสียงอะคราวนี้กอดกันกลมเลยคือกลัวแล้วอะพี่
อืม
ก็เลยบอกเฮ้ยออกก็คือว่ากูไม่ไหวแล้วอะคือกูแบบ กูเป็นคนเห็นผีอะกูเห็นกูไม่ไหวแล้วอะ
ครับ
แล้วคราวนี้ตัดสินใจออกมาพี่ ก็ออกมาทางเดิมใช่ไหม จังหวะที่มุดตู้ไอ้ใบใหญ่ๆออกมาเนี่ย หนูว่าออกมาคนที่สามพอหนูโผล่ออกมาได้อะ
อืม
สิ่งที่หนูเห็นน่ะคือมีเป็นผู้หญิงและผู้ชายยืนกันอยู่ประมาณ4-5 คนแต่ทุกคนสภาพคือผีแน่นอน
เออ
คือทั้งเลือดทั้งแบบสภาพมันไม่ใช่คนอ่ะพี่เหมือนพอหนูโผล่ออกมาหนูเห็นนะหนูผงะเลยอ่ะ พอหนูผงะปุ๊บอ่ะหนูก็คือขาแข็งแล้วอ่ะไอ้คนที่เหลือก็มุดตามมา
ครับ
คราวนี้ก็ ปรากฏว่าพอออกมาหมด
อืม
ฝรั่งหายคนนึง
อ้าว
เอาเพื่อนหายทำไงอ่ะเราก็เลยเรียกตะโกนเรียกมันเลยบ๊อบ
เออ
where are you เรียกกันอย่างเงี้ย
ครับ <clears throat>
you hear me คือได้ยินไหมให้แบบถ้าได้ยินให้ยูเคาะมาเพราะทุกคนมีไม้ไผ่ไงให้เคาะมา
เออ
หาบ๊อบไม่เจอทำไงอ่ะ อุ้ยตกใจหมากระโดดขึ้นเตียง
<chuckles> โอ้
ก็คือหาเพื่อนไม่เจอก็คิดในใจเฮ้ยมันอยู่ข้างในเรามุดกันเข้าไปดูเปื่อยไหมว่า เพื่อนคนนี้หายไปไหนเราทิ้งกันไม่ได้อ่ะ
ครับ
แต่ก็มีผู้หญิงอ่ะ 2-3 คนที่อยากจะออกไปแล้วแต่เราก็บอกว่า คือต้องไปด้วยกันอ่ะมาก็มาด้วยกันออกก็ต้องออกด้วยกันอ่ะตอนนี้ฝรั่งหายคนหนึ่งอ่ะเราต้องช่วยกันหาเพราะว่าไม่รู้เขาเดินหลงตรงไหนเพราะว่าข้างในมันค่อนข้างรกอ่ะพี่เป้ มุดกันเข้าไปใหม่พี่อีกรอบหนึ่ง
อื้อฮือ
พอมุดเข้าไปคราวเนี้ย ได้ยินเสียงหัวเราะได้ยินเสียงกรีดร้องโหยหวนสลับกับเสียงหัวเราะได้ยินเสียงแบบเหมือนคนเอาไม้ฟาดฟับฟับฟับอย่างเงี้ย
โอ้ โอ้
แบบฟับฟับอย่างเงี้ยแล้วได้ยินเสียงกรีดร้องอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
ทุกครั้งที่ได้ยินเสียงว่าพวกหนูก็กลัวคือรู้ว่าผีอะพี่คือความที่กลัวนะตอนนั้นนะเนาะ ก็หาเพื่อนคนเนี้ย ปรากฏว่า ไอ้เพื่อนคนเนี้ยไอ้ฝรั่งเนี่ยพี่มันตกไปในหลุมซึ่งหลุมเนี่ยแม่งลึกมาก
อืมอืม อ้าว หลุมเออ
มันเป็นเหมือนคล้ายๆสี่เหลี่ยมที่มันเป็นห้องลับให้หนีตำรวจน่ะ
<chuckles>
แล้วมันไม่มีอะไรปิดเลยมันเป็นหญ้าปิดแต่มันไม่รู้มันไปเหยียบแล้วมันร่วงลงไปพี่
อา
คราวนี้จะทำยังไงอ่ะมันลึกเนี่ยมันเอาขึ้นไม่ได้ไม่มีบันไดไม่มีอะไรเลยลักษณะว่ามันคล้ายห้องลับอ่ะ
ครับ
ถ้าใครเคยไปดูรายการที่เขาไปตรวจที่เนี่ยน่าจะเคยเห็นนะ
อืมๆอาเคยครับ
คราวนี้ทำไงอ่ะ เอาอย่างนี้ บอกเพื่อนว่าอยู่รอตรงนี้ ให้3คนน่ะยืนเฝ้าพวกเราออกมาหาสัญญาณโทรศัพท์โทรหากู้ภัยไงคะ
อ้าว
กู้ภัยต้องช่วยแล้ววินาทีนั้นเพราะว่าเราไม่สามารถลงไปได้เพราะมันลึกพี่
เออ เออครับ
มันเหมือนทางหนีตำรวจเหมือนห้องลับอ่ะ คราวนี้โทรเรียกกู้ภัยประมาณ10 นาทีกู้ภัยมา
อืม
กู้ภัยก็แบบให้เดินนำเข้าไปแล้วก็บอกน้องเนี่ยเข้ามาทำไมตรงเนี้ยมันไม่ควรเข้าเลยนะ
ครับ
กู้ภัยเขาก็บ่นแต่พี่แล้วเขาก็เอาพวกบันไดสูงๆอ่ะมาที่มันต่อกันได้ที่มันดึงดึงดึงอ่ะเอาบันไดมากันอ่ะ
เออ ครับ
แล้วก็ไปตรงจุดนั้นอ่ะคือมุดกันเข้าไปอีกแล้วก็ไปตรงจุดนั้นอ่ะ แล้วก็ส่งไปให้บ๊อบค่อยๆไต่อ่ะ พอบ๊อบมันขึ้นมาได้ปุ๊บมันขอออกจากตรงนี้แล้วมันบอกว่าเดี๋ยวไอจะเล่าให้ฟัง
อืม อืม โอ้
คราวนี้พอจังหวะที่ออกอ่ะมันก็ต้องไปผ่านไอ้ตู้ใบนั้นอีกอ่ะที่มันเป็นตั่งที่เป็นชั้นๆให้ผู้หญิงนั่งอ่ะ
เออครับ
หนูก็เห็นอีกอ่ะแล้วก็แบบได้ยินเสียงก็ช่วยเราด้วยช่วยด้วยอะไรอย่างเงี้ย
เออ
แล้วก็เสียง อย่างเงี้ยร้องแบบอย่างเงี้ยหูแบบเสียงมันหลอนมากอะ
อืม
คือหนูเป็นคนไม่กลัวผีหนูยังไม่ไหวแล้วอะพี่หนูอยากจะร้องอะวินาทีนั้นนะ
ครับ
คิดในใจว่าอีพวกเวรชวนกูมาทำเชี่ยแล้ววะเราก็คิดแบบนี้เนาะ
เออ
คือกูเห็นผีอยู่แล้วอะให้กูมาทำไมวะ
อืม
ต้องมาเห็นสภาพพวกเขาตายหรออะไรอย่างเงี้ย คือแบบมันไม่ไหวแล้วเป็นคนไม่กลัวนะแต่คือหนูยอมใจสถานที่นั้นคือจิตหนูว่าแข็งหนูยอมแพ้พี่เป้หนูไม่เอาเลยอะหนูแบบ คือพอออกมาได้อะพี่
อืม
ก็รีบกระโดดขึ้นรถแล้วกู้ภัยก็ให้มาอยู่จุดจุดหนึ่งอะให้มานั่งคุยกันที่ปั๊มน้ำมัน
ครับ
ไอ้บอสมันเล่าให้ฟังว่าจังหวะมันเดินอะมันเหมือนมีมืออะ โผล่มาจากพงหญ้าไอ้ตรงที่มันปิดปากไอ้เนี่ยปากหลุมนั่นอะ
อาๆ
มันเดินอยู่ตรงขอบพี่เพราะว่ามันใช้ไม้เคาะมันจะรู้ว่าตรงเนี้ยเคาะแล้วมันเป็นพื้นมันเดินได้เพราะฉะนั้น
เออ
ยากที่มันจะเดินตกไอ้ร่องนั้นถูกไหม
ครับ
แต่มันระหว่างมันเดินคนสุดท้าย
อืม
จังหวะเดินคนสุดท้ายเนี่ย แล้วมันเหมือนมีคนน่ะดึงแบบว่าดึงชายเสื้อมันอะพอมันหันไปมองหันมาอีกทีพวกเราหายหมดแล้วอะ
โอ้ ครับ
มันยังงงว่าพวกเราหายไปไหนทั้งที่เราไม่ได้เดินกันเร็วค่อยๆย่องอะพี่เพราะกลัวจะตก หลุมตกบ่อกันใช่ไหม
อืม
ซึ่งแบบว่าพวกเราหายไปเลยแล้วมันตกใจมากเลยพวกเราหายไปไหนอะ แล้วมันตะโกนเรียกพวกเราแล้วพวกเราไม่ได้ยินแต่พวกเราก็ไม่ได้ยินมันเรียกอะพี่หนูมองว่าผีลักซ่อนอะ
ครับ
แล้วขณะที่มันกำลังงงอยู่อะมันมีมือมือหนึ่งอะพี่โผล่ขึ้นมาจากไอตัวหญ้าที่มันปกเอาไว้อะ
อืม
แล้วก็จับขามันแล้วก็ดึงลากลงไปข้างล่างอะ แล้วมันบอกว่าพอมันตกไปข้างล่างอะมันเห็นเป็นกระดูกเด็กมีหัวกะโหลกเด็กเต็มไปหมดเลยอะ
โอ้ย อ้อ
ซึ่งมันแทบคลั่งเลยแล้วในที่สุดพวกหนูก็เข้ามาหาพวกมันเจอใหม่อ่ะ มันบอกว่ามันกลัวมากมันไม่ขอ comeback มาที่ไทยแลนด์อีกแล้วมันกลัวผีมันว่าผีที่ไทยโหดมากมันว่าอย่างนี้
อือฮึ อืม ครับครับ
ใครมันก็เล่าแล้วคือสีหน้ามันตื่นตระหนก หูแบบกู้ภัยก็เลยแล้วว่าตรงนั้นน่ะน่าจะเป็นที่เขาเอาศพเด็กเหมือนกับร่างเด็กมาทิ้งด้วยหรือเปล่าแล้วก็
อืม
มันเป็นห้องลับอะที่แบบผู้หญิงเขาแบบ เอาไว้หลบตำรวจเวลาตำรวจมา
ครับ
แล้วคราวนี้ไอ้กระดูกที่เห็นนะคิดว่าน่าจะเป็น เขามาทำภาพให้เห็นอะอาจจะเป็นอย่างนั้น
อืม
แล้วก็แบบ กู้ภัยก็เล่าว่าเนี่ยที่นี่ไม่มีใครเข้ามากันหรอกเพราะว่าประวัติที่นี่เขาน่าสงสารคนที่ตายที่นี่อันนี้สิ่งที่กู้ภัยเล่านะ
ใช่ ครับ
บอกเราก็บอกว่าใช่พี่หนูเป็นคนที่เห็นพวกนี้แล้วหนูสงสารหนูเห็นสภาพพวกเขาอะ หนูไม่โอเคเลยอะแต่ไอ้เพื่อนเวรเนี่ยมันชวนหนูมาทำหาอะไรก็ไม่รู้ก็คือด่าเพื่อนอะ
เออ
แบบคราวนี้ก็ กู้ภัยบอกว่าพรุ่งนี้ ให้ไปวัด อยู่ที่ท่าเดี๋ยวก็อยู่ที่ตัวเมือง วัดอะไรนะวัดชัยชุมพลอะ
ครับ
ให้ไปหาพระไปรดน้ำมนต์แล้วงั้นพวกเธอจะซวยนะ
อืม
เขาไม่อยากให้ใครมายุ่งกับเขาเขาไม่อยากให้ใครมาเห็นสภาพการตายของเขาแล้วก็บอกว่าเราเห็นมีพวกเครื่องเซ่นไหว้บอกใช่คือคนที่เขามาขอโชคอ่ะเขามาขอกลางวันเขาได้โชค
ครับ
แล้วเขาก็เอาเครื่องไหว้มาไหว้ช่วงกลางวันหรือช่วงเช้าไม่มีใครมากลางคืนหรอก แล้วคือถามว่าพวกพี่กู้ภัยเคยเข้าไปไหมเขาบอกเขาเคยเข้าไปก็ช่วยคนนี่แหละตกไปในหลุมนั่นแหละ มันเป็นคล้ายๆทางหนีตำรวจอะพี่เป้มันไม่เชิงเป็นหลุมหรอกมันเป็นสี่เหลี่ยมที่เขาขุดเอาไว้อะ เหมือนเอาไว้หนีตำรวจเวลาตำรวจมาตรวจอะมันเป็นห้องลับมาง่ายๆแล้วมันเป็นห้องแบบห้องซอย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 เยอะมากเลยพี่แล้วคือแบบแม่งหลอนนะแบบ
ครับ
เฮ้ยช่วงเราเดินแม่งถ้ามีอะไรโผล่มาทำไงวะ คือบ้านผีสิงที่ไหนที่ว่าน่ากลัวทั่วโลกอะสู้ที่เนี่ยของจริงไม่ได้อะ
อืมอืม
เรารู้สึกอย่างนั้นจริงๆนะแล้วแบบ กู้ภัยบอกว่าตอนเช้าให้ไปรดน้ำมนต์นะแล้วก็ไปทำบุญให้พวกเขานะว่าพวกเธออะไป ลบหลู่ไปรบกวนพวกเขา พอตอนเช้าเนี่ย เราก็ไม่แบบไม่ได้นอนหรอกก็นั่งกันอยู่ที่ปั๊มน้ำมันอะพี่ยันเกือบ6 โมงอะ
ครับ
ก็เลยขับรถไปที่ตัวเมืองกัน ไปที่วัด เนี่ยแหละวัดชื่อวัดน่าจะวัดชัยชุมพลถ้าหนูเรียกชื่อไม่ผิดเนาะต้องถามคนเมืองกาญแต่เป็นวัดใหญ่เหมือนกัน
อา
ก็ไปเล่าให้พระฟังก็ไปทำบุญพระบอกว่าเนี่ยที่หลังจะทำแบบนี้นะเขาว่าตายไม่ดีเขาตายทรมานก่อนตายเขาก็ทรมานโดนทำร้ายโดนทุบตีไม่ควรไปยุ่งกับเขา
ครับ
ที่หลังอย่าทำแบบนี้อีกนะพระก็สอนแล้วก็รดน้ำมนต์แล้วก็ผูกข้อมือเรียกขวัญให้
อืม
ไอ้บ๊อบอะถึงขนาดไข้ขึ้นแล้วคือขอกลับประเทศอเมริกาวินาทีนั้นเลยคือแบบขอกลับเลยไม่อยากอยู่แล้วอะ
เออ
จนต้องแบบ เพื่อนๆผู้ชายอะแบบปลอบประโลมมันพามันไปเที่ยวสาวที่อื่นอะไปเที่ยวในตัวเมืองในกรุงเทพอะ
<chuckles> เออๆปลอบใจปลอบใจ
แบบไปท่องราตรีไปพัทยาไปอะไรแบบนี้เพื่อแบบ ให้มันคลายความกลัว
ครับ
คราวนี้ เรื่องมันเกิดขึ้นว่าพอถึงเวลาฝรั่งสองคนเนี้ยมันกลับประเทศกลับอเมริกา
อืม
กลับได้3 วันมันโทรมาเล่าให้ฟังว่าไงปะ อยู่ไอได้ยินเสียงเด็กร้องก็เสียงผู้หญิงหัวเราะอยู่ในบ้านไออะผีอะ follow me follow me คือตามฉันมาหรือเปล่า
เออ เออมันตามมาเออ
ตามมาจากไทยหรือเปล่าฉันจะทำไงดีคือมันเป็น roommate มันอยู่ด้วยกันไงพี่เป้
ครับ
แล้วทั้งสองคนมันได้ยินจริงๆแบบเสียงเหมือนวันนั้นที่ได้ยินเลยทั้งแบบโหยหวนอย่างเงี้ยแล้วก็แบบเสียงเด็กร้องเสียงแบบ มันบอกว่ามันกลัวมากทำไงอ่ะผีมาหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยเอาไงดีวะ เอางี้อยู่ไปวัดไทย วัดที่เราเคยไปที่เมืองเทมป้า จะมีวัดไทยวัดหนึ่งไปคุยกับพระเลย ให้พระหาทางช่วย <laughs> คือหนู
เออ
โยนโยนขี้ให้พระทางนู้นเลยเราไม่รู้ว่าเราจะช่วยมันยังไงแล้วไงพี่ ก็คือเคยพาไปที่วัดไทยเมืองเทมป้าแล้วก็บอกว่าไปหาพระอาจารย์นะอยู่ไปหาพระนะคือโยนขี้ให้พระนะตอนนั้นอะวินาทีนั้นอะมันก็ไปนะแล้วเหมือนกับพระให้ทำแบบสังฆทานอะ
ครับ
ให้มันไปจัดซื้อของซื้อมันก็ไปจัดพวกแมคโดนัลด์พวกนมพวกอะไรอย่างเงี้ยก็ทำบุญไปให้ก็คิดว่ามันน่าจะโดนตามอะมาจากไทย
อืม
พระก็ทำพอหลังจากที่ว่ามันไปทำสังฆทานทำอะไรอย่างเงี้ย มันก็ไม่ได้เจอแบบเสียงอะไรแปลกๆในบ้านพักมาเลยอีกเลยนะพี่เป้
ครับ
แล้วหนูก็เลยสาบานว่า อะไรที่น่ากลัวอย่างเงี้ยกูจะไม่ไปอีกแล้วคือไม่เอาไม่เอาจริงๆไม่เอาอีกเลยแต่
อืม
ก็ดันไปพลาดตอนอายุ27
อา
คราวเนี้ยไปญี่ปุ่นเกาะฮาชิมะเดี๋ยวค่อยมาเล่ารอบหน้า
โอ้โฮ
อันนี้ไปกับทัวร์แต่แบบ
เออ
คือน้าหนูอ่ะ คือเขามีสามีอยู่ที่ญี่ปุ่นอยู่ฮอกไกโดทางเหนือ
อืม
แล้วช่วงนั้นนะเขาคลอดลูก แล้วเขาให้หนูไปอยู่แล้วคราวนี้หนูขอไปเที่ยวไปเผอิญไปเจอเพื่อนคนไทยอันนี้เกินนะก็เลยไปที่นาโกย่ากัน
โอ้ โฮ โอ้โฮ
แล้วก็ไปนางาซากิต่อแล้วไอ้คนเนี้ยมันเสือกชวนบอกว่ามันมีทัวร์
เออๆครับเออ
อันนี้แค่พลาดทัวร์คือแบบ
เดี๋ยวเอาไว้
โอ้โห
<coughs> เดี๋ยวเอาไว้สัปดาห์หน้า
แม่งยิ่งกว่าไปสุสานโสเภณีอีก
เออ
คำเดียวเลยอ่ะ
คือสุสานโสเภณีสถานที่ที่เราคุ้นเคยที่สายผีหรือว่าคนล่าท้าผีในยุคนั้นแม้กระทั่งทุกวันนี้ก็ยังมีบางรายการที่ยังเขาเรียกว่า ไปค้นประวัติแล้วก็ยังไปดูเขาเรียกว่าสถานที่ที่นั้นอยู่เหมือนกัน ซึ่งตัดเรื่องผีไปก่อนเลยนะ ตัดเรื่องผีตัดเรื่องวิญญาณตัดเรื่องอะไรออกไปก่อน เราแค่เอาแบบคนที่ไม่รู้เรื่องเลยนะเอาคนที่แบบไม่รู้เรื่องไม่รู้เรื่องไม่รู้ตำนานว่าที่นี่คืออะไร แค่เข้าไปนะหนึ่งเลยบรรยากาศ
อืม
มันวังเวงมันน่ากลัวแล้ว สองก็คือ ภาพมันมาครับหมายถึงว่าภาพที่มันมาคือมันฟ้องเลยว่าที่เนี่ยมันหดหู่แค่ไหนที่นี่มันต้องเป็นเหมือนห้องกักขังห้อง สำหรับคนที่อยู่กันเยอะๆซึ่งดูจากกำแพงก็รู้อยู่แล้วว่าเนี่ยมันไม่ใช่สถานที่ที่คนเขาอยู่อ่ะมันเหมือนกับ เอาไว้ขังนักโทษใช่ไหมอารมณ์ประมาณนั้นเลยแล้วก็ที่สำคัญเลยนะเขามีความเชื่ออย่างเงี้ยคุณมาดามพลอย เขาบอกว่าดวงวิญญาณที่เสีย
อือหือ
หรือว่าในที่ณตรงเนี้ยแล้วมีกำแพงเหมือนคุก กั้นอย่างเงี้ย ทำให้วิญญาณพวกเนี้ยไม่สามารถออกไปได้ หรือเปล่า
ใช่ใช่ใช่
เออ เขาก็เลยอยู่ในนี้เหมือนกัน อยู่ในเนี้ย
อืม
<coughs> ไปไหนไม่ได้ เออแล้วก็ที่สำคัญนะห้องต่างๆที่ถูกซ่อนเอาไว้ที่เอาไว้หลบ ทางหนีทีไล่ของเจ้าหน้าที่เนี่ย ผมต้องบอกกันเลยว่า มันต้องย้อนกลับไปถึงจุดเริ่มต้นนั่นคือคนที่ออกแบบคนที่สร้าง ที่เนี้ยขึ้นมา เพราะเขาต้องรู้เลยว่าตรงเนี้ยเอาไว้อะไรยังไงถูกต้องใช่ไหม มันเหมือนกับ ไม่ใช่ เอาไว้ให้คนอยู่อะ
อืม
เนาะมันเหมือนกับ
มันเป็นห้องห้องห้องซอยซอยซอยอ่ะแล้วแบบ
แคบมากเล็กมาก
แคบจริงพี่แล้วแบบหืมบรรยากาศอ่ะลองนึกตามนะ มืดมืดแล้วแบบหญ้ารกอะไรวัชพืชรกไปหมดกลัวทั้งผีกลัวทั้งงูอ่ะ
ใช่ อ๋อโอเคทีนี้เรามาพูดถึงเกี่ยวกับเรื่องวิญญาณหรือว่าสิ่งที่คนเข้าไปพบไปเจอกันอย่างที่เรารู้กันครับที่ตรงเนี้ยมีคนที่เสียชีวิต เยอะแยะนับไม่ถ้วนรวมถึงสิ่งบางเขาเรียกว่าไม่ว่าจะเป็นเด็ก ที่พบอะนะไม่ว่าจะเป็นศพหรือว่ากระดูกชิ้นต่างๆที่เจอเนี่ยซึ่งมันเยอะแยะมากมาย โอ้โหเฮ้ย แล้วก็มีคนเข้าไปเจอเสียงร้องแบบเนี้ย
อืม
คำถาม สิ่งที่มันน่ากลัวที่สุดนั่นก็คือบ่อใหญ่ๆตรงนั้นน่ะ
อืมอืมอืม
เออไม่รู้เหมือนกันว่าตรงนั้นเขาเอาไว้ทำอะไรอ่ะ
หนูมองความรู้สึกหนูอะ
มันทิ้งเหรอเอาไว้ทิ้งเนี่ย เออ
ความรู้สึกหนูเอาศพเด็กที่รีดออกจากท้องอะโยนทิ้งเพราะว่า
นี่ไง เออ
พลังเด็กตรงนั้นนะพี่เป้คือมันเต็มเลยแบบเสียงเด็กทารกร้องแบบ หนูได้ยินน้องอีกคนที่แบบที่เป็นคนมีเซนส์เหมือนกันได้ยินแล้วก็หลังจากนั้นทุกคนแบบมองหน้าเลิกหลักอะพี่แบบ
อืม
มันเป็นเหมือนเสียงเด็ก คล้ายๆแบบห้องเด็กคลอดเคยนึกออกปะ
อ้อเคยฮะ
เด็กต่างคนต่างร้องอะแต่มันร้องแบบลั่นแผดร้องกันลั่นพอตั้งนานไม่มีเสียงหรอกพอไปถึงบ่อแล้วนะพี่โอ้โหเสียงเด็กร้องมาแบบ
มันดังอ่ะอืม
สนั่นแย่งกันร้องอะเหมือนให้รู้ว่าหนูอยู่ที่นี่หนูอยากออกอะหนูนะพี่เป้น้ำตาไหลเลยอะคือไม่ได้กลัวนะสงสาร
เออ ใช่ฮะหนึ่งเลยเนี่ยที่ทุกคนไปนะครับไปสถานที่แห่งนั้นสิ่งเดียวที่เขารับรู้ได้แล้วก็พูดเหมือนกันนั่นคือ ความหดหู่
สงสาร
เออแล้วก็ที่สำคัญนะสถานที่ที่มีที่ผมกลัวที่สุดเลยนะถ้าวันหนึ่งหรือว่าถ้าให้เลือก สถานที่ที่ไปนั่ง แบบในสถานที่ที่ผีดุๆหรือว่ามีความเฮี้ยนอยู่ตรงนั้นนะที่แบบเนี้ยพี่ไม่เอาเลยที่ที่มีห้องเยอะๆ
อืม ห้องเยอะๆใช่มันน่ากลัวจริงๆไอ้ห้องห้องอะ
เออ ประตูเยอะๆ แล้วประตูไม่ได้ล็อกอ่ะคือไม่มีประตูพูดง่ายๆคือไม่มีประตูอ่ะ
มันเป็นช่องๆเข้าไป
ใช่แล้วเราให้เรานั่งอยู่ตรงกลางทางเดินอ่ะโอ้โหเฮ้ย
ไม่เอาอะไม่เอาเด็ดขาด
มันจิตมันตกฮะมันจะระแวงอยู่ตลอดเวลาว่ามันจะมีคนหรือว่าอะไรออกมาจากทางไหนอยู่ตลอดเวลา
ใช่
มันระแวงน่ากลัวไปหมด มันมา
คือจิตมันมโนจิตไปไงพี่เพราะว่าบรรยากาศแล้วแบบสภาพที่เราเจอคือมันเป็นห้องห้องห้องนะแล้วก็เลี้ยวเลี้ยวมาพอเป็นห้องปุ๊บก็เป็นเลี้ยวซ้ายแล้วก็เป็นห้องห้องห้องอีกแบบเป็นห้องยาวๆน่าจะเป็นห้องที่เขานั่นแหละแล้วก็แบบ
มันคิดไง อืมๆ เออๆครับ
ไม่มีประตูแล้วคือไม้ประตูมันหายไปแล้วตามกาลเวลา
มันเก่า ใช่แล้วทีนี้
ใช่
มาพูดถึงฝรั่งคนนั้นบ้าง เขา
อืมจะบอก
เขาเชื่อเลยใช่ไหม
เชื่อเลยจากที่ไม่เชื่อว่าผีมีจริงอ่ะ
เออ
มันเชื่อเลยมันบอกว่าผีเมืองไทยดุมาก
เออ เพราะ เพราะว่าอะไรเปล่า พี่เชื่อว่าตอนที่เขาตกลงไปอะตามหลักจริงๆแล้วอะที่สถานที่ที่มันเงียบๆขนาดนั้นน่ะ เดินน่ะก็ได้ยินเสียงอยู่แล้วถ้าตกลงไปนี่จะได้ยินอยู่ทุกคนน่าจะได้ยินอยู่แล้วนะแต่
ใช่ ใช่แต่พวกเราไม่รู้เรื่องเลย
เอออาจจะเป็นผีลักซ่อนที่น้องพลอยบอกก็ได้แล้วทีนี้พอตกลงไปข้างล่างแล้วความน่ากลัวที่ทุกคนอยากรู้ว่าไอ้บ๊อบใช่ไหมบ๊อบ
ใช่ ใช่
มึงลงไปข้างล่างมึงเจออะไรหรือเปล่า
อ่ะบอกว่าเจอเป็นเหมือนโครงกระดูกเต็มไปหมดแล้วก็ได้ยินเสียงเด็กร้องแล้วก็มีเห็นเป็นเงาผู้หญิงนั่งล้อมรอบตัวมันไปหมดแล้วก็
โอ้ โคตรน่ากลัว โอ้ ย
ความมืดความที่มันมีไฟที่หัวมันอะไฟส่องกบอะ
เออ
มันก็จะแบบ มันหันหน้าไปทางไหนไฟก็ส่องทางนั้นนะพี่เหมือนกับมันหันซ้ายทีมันก็ไฟส่องไปเห็นผู้หญิงที
สติแตกอะ ครับ
หันขวาทีก็เห็นผู้หญิงทีหันไปอีกตรงนี้ก็เห็นเด็กอย่างเงี้ย
โอ้โฮ
คือหันไปไหนคือไฟมันส่องวับวับนึกถึงไฟส่องกบนะทุกคนในที่มืดๆคุณหันหน้าทางไหนไฟส่องวับวับไปทางนั้นนะมันจะเห็นหมดเลยอ่ะมันบอกว่ามันอยู่ไม่ได้ถ้าเกินคืนนี้ไปมันฆ่าตัวตายมันบอกคำนี้เลยมันจิตตกมันหลอน
นึกออกครับ เออ โอ้ใช่น่ากลัวมากอะ ภาพ
คือเสี้ยววินาทีเดียวพวกเราหายคือมันบอกว่ามันเดินคนสุดท้ายแล้วมันมีคนดึงชายเสื้อมันพออันหันวับไปแล้วก็หันกลับมาพวกหนูหายหมดเลย
โอ้
แล้วจะหายไปได้ยังไงในเมื่อมันเป็นทางเดินอะ
ย ครับ
ยังไม่ถึงไอ้จุดที่ต้องมุดใต้ตู้มานะพี่
เออภาพนึกที่มันขึ้นมาอยู่ในหัวเหมือนเราตกหรือว่าเราไปอยู่ในสุสานที่มีแต่ผีขึ้นมาเต็มป่าช้าประมาณนั้นน่ะ
ใช่
เนาะ เฮ้ยขนลุกๆเออแล้ว
ใช่ มันบอกหูมันกลัวแบบ สีหน้าเพื่อนอ่ะไม่โอเคถึงขนาดฝรั่งร้องไห้ให้เห็นน่ะ
เออ เออ
มันพูดเลยว่าถ้าเกิดแบบถึงเช้ามันฆ่าตัวตายจริงนะมันไม่ไหวแล้วอ่ะมันพูดคำนี้เลยนะ
เออเนี่ย แหละครับนะแล้วน้องพลอยกลับมามีอะไรเขาเรียกว่าผิดปกติตามมาบ้างหรือเปล่า
คือถ้าณตอนนั้นนะ
ครับ
ที่หนูจำเจอผิดปกตินะณตอนนั้นน่ะคือ หนูจะหนักบ่า
อืม
หนูจะหนักบ่าหนูจะรู้เลยว่าอาการจะโดนเด็กตามเด็กเกาะ
ครับอ๋อ
เหมือนจะโดนเด็กตามเด็กเกาะ คราวเนี้ยหลังจากที่ไปที่วัดชัยชุมพลนั่นแล้วใช่ไหมคะ
ครับ
ก็ยังมีอาการหนักบ่าแล้วเหมือนกับพระท่านมองหนูอ่ะแล้วก็บอกแค่ว่า เด็กเขาตามเพราะโยมอ่ะชอบทำบุญ
อืม
คราวนี้หนูก็กลับมาบ้าน กลับมาบ้านคืนแรกอะแม่หนูถามเลยว่า มึงไปเอาเด็กที่ไหนมาวะหรือกุมารได้ยินเสียงเด็กมาเล่นแล้วองค์เพชรมาบอกองค์เพชรคือกุมารของแม่ว่ามีเด็กเข้ามา
โอ้ ครับ
เออแม่เขาก็ถามหนูก็เลยไม่ได้เล่าอะเล่าเนี่ยแม่ด่าใช่ไหม
อืมอืม ครับ
รุ่งขึ้นหนูไปวัดเจ้าอาม
ครับ
ไปวัดเจ้าอามบางขุนนนท์ไปสวดมนต์แล้วก็ไปทำบุญแล้วก็ ไปอาบน้ำมนต์
อ้ออ้อ
ก็ยังไม่ไป
เป็นไงล่ะ
ยังไม่ไปอีกยังไงก็ไม่ไปเอาไงดีวะ
เออ ครับ
สรุปเลยหนูคิดออกแล้วว่าเด็กอ่ะ จะต้องใช้เด็กช่วยหนูก็เลยซื้อเป็นพวกตุ๊กตาคือช่วงนั้นมีเงินไงซื้อตุ๊กตาตัวเล็กๆของเล่นไปโรงพยาบาลเด็ก
อืมอืม ครับ
ตรงอนุสาวรีย์ชัยอ่ะ
อืม
เอาไปทำทานค่ะ ให้เด็กๆที่ป่วยอ่ะแล้วหนูก็กรวดน้ำว่า อุทิศกุศลให้เด็กๆที่ตามมานะ
ครับ
ให้หนูไปจุตินะอย่ามาตามมันเท่านั้นแหละอาการหนูเบาวูบไปเลยเหมือนออกจากตัวไปอ่ะ
อืม
คือเข็ดนะพี่เป้
เป็นไงล่ะ
อืม
สุดท้ายสิ่งที่มันตามกลับมาเห็นเปล่ามันไม่ได้มีเขาเรียกว่า หรือว่าอะไรดีเลยอะ <chuckles>
ใช่ไม่มีอะไรดีเลยอย่าไปเลยจริงๆเขาอยู่ในโลกของเขาเราอยู่ในโลกของเราอะ
เออๆๆ ครับครับ
หนูแบบมีพวกรายการเมื่อก่อนมีติดต่อหนูนะพวกไปล่าผีไปเงี้ยหนูบอกว่า
อืมๆ
ทำไมต้องไปล่าเขาด้วยอะเขาตายกันน่าสงสารทำไมเราต้องไปอยากรู้ว่าเขาตายยังไงหรือไป
ครับ เออ
รบกวนเขาทำไมอะแค่เขาแบบตายอย่างเวทนามันก็น่าสงสารแล้วอะ
แต่ถ้ามองในมุมกลับกันนะครับก็ถือว่ารายการที่ไปทำแบบเนี้ย ก็เขาเรียกว่ามาตีแผ่เผยให้เห็นว่า มันมีความน่ากลัวมันมีเขาเรียกว่ามนุษย์ที่มันใจร้ายที่มันโหดร้ายมันมี เออถือว่าได้ความรู้แล้วก็เฮ้ยได้คติเตือนสอนใจอะไรเงี้ยนะพี่ว่าเออมองว่าในอีกมุมหนึ่ง
อืม อืมแต่หนูไม่หนูหนูตั้งสัจจะเลยว่าจะไม่ไปยุ่งกับอะไรแบบนี้อีกเลยแต่ก็ดันมาพลาดตอน27นั่นแหละที่ไปอยู่กับน้าแล้วโดนเพื่อนคนไทยชวนมันบอกว่าไปทัวร์ทางทะเลหนูไม่รู้หรอกทัวร์แล้วก็ไปวันนั้นแหละ
อืมๆ อา <clears throat> ครับ
ไปเจอฮาชิมะโอ้โห
เออเดี๋ยว
มึงเอ้ย
เอาไว้เอาไว้สักเออไว้รอบหน้านะโอเค
<laughs> รอบหน้า อันนี้สะพรึงพี่
เออ
ขนาดกลางวันนะ
รอเลย
แค่จั่วหัวพอ
ได้ได้อ้าวนี่คือประเดิมสายแรกกับสุสานโสเภณีนะครับเออ
นั่นแหละคืนนี้จะนอนหลับไหมเนี่ยหนู
<chuckles> ได้น้องพลอยประมาณนี้ขอบคุณมากๆนะเหมือนเดิมดูแลรักษาสุขภาพด้วยนะครับแล้วก็ลดความอ้วน
ค่ะพี่
ลดน้ำหนัก ได้แล้วยัง
อืมเนี่ยวิ่งวิ่งวันนี้วิ่ง15 รอบหมาวิ่งไล่กัดขาอยู่ไอ้ตัวเล็กเนี่ยก็เลยหยุดวิ่ง
เออ <laughs> เออเอาให้ได้นะ66ใช่ไหม
ใช่
เอาโอเคตั้งเป้าไว้ขอบคุณมากน้องพลอยแล้วเอาไว้ ฟังเรื่องต่อไป นะครับ
ได้เอ๊ะเสาร์นี้เราจะไม่มีโอกาสได้เจอกันแบบ ฉุกเฉินเหรอ
ทำไมอ่ะ
<laughs> ไม่รู้สิ
เอาพูดเป็น
เดี๋ยวรอดูคืนนี้
ครับได้น้องพลอยประมาณนี้นะขอบคุณมาก
จ้าจ้า
ครับสวัสดีครับ